ก่อนแล้วนะครับ แชร์เสียงด้วย หน้าปกยังเหมือนเดิมนะเพราะมันเป็นวิชากิจกรรมแนะแนวนี่ พอดีพี่คนนี้ก็ไม่หนังสือกลับบ้านครูก็เลยได้มาเป็นหน้าปก อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะ มีปัญหาเอาครูติ๊กตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืม ก็เป็นอันว่าเข้าสู่กิจกรรมแนะแนว คุยสนทนาปัญหา ชาวบ้านชาวบ้านลูกศิษย์ครูมีปัญหาอะไรก็เปิดใจกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็น ภาระงาน ในเรื่องของกิจกรรมที่สามก็กิจกรรมที่สามหนูเปิดหน้าเก้าเลยลูกหน้าเก้าเป็น เป็นเรื่องนำนำอารัมภบทก่อนนะคะยืนยันในสิ่งที่ตนเองชอบเพราะครั้งที่แล้วเราก็ถามในเรื่องว่ามีความสุขในการทำสิ่งที่ตัวเองชอบไหม บอกสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนแล้วก็ทำไปแล้วมีความสุขไหมโอ้บทที่หน้าที่สามเอกิจกรรมที่สามก็ยังต้องยืนยันในสิ่งที่ชอบอีก เหมือนเป็นการตอกย้ำว่าชอบจริงไหม อ่าก็ เป้าหมายของเขาก็คือให้นักเรียนรู้จักตนเองให้มากที่สุด แล้วก็พยายามมองว่ากิจกรรมที่ตัวเองชอบเนี่ย ที่ชอบมากๆอ่ะ มันจะเป็นสาเหตุอนาคตอนาคตเราก็จะเป็นอาชีพนั้นๆ เช่นใคร ที่อยู่ว่างๆวาดรูปนะวาดรูปลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงว่าชอบอนาคตก็เป็นศิลปินนักวาดรูป นักเรียนยังจำครูโรสได้ไหมอ่ะครูหทัยรัตน์เนี่ยสวยมากเลยหมายถึงฝีมือนะแต่เขาก็สวยอยู่แล้ว ฝีมือเขายอดเยี่ยมเลยนะถ้าใครมีเฟซติดต่อกับครูเขาจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ครูเขาพัฒนาขึ้นอีกเยอะ แล้วก็บ้านช่องเขาสวยงามด้วยภาพที่เขาวาดเองน่ะ ความภูมิใจนะเพราะนั้นก็การยืนยันในสิ่งที่ชอบ อืมทีนี้ อยากให้นักเรียนบอกมันเหมือนครั้งที่แล้วอะแต่ว่า บางคนยังไม่ได้บอกครู ว่าชอบอะไรบ้างในสิ่งที่ตัวเองชอบมากตั้งแต่ชอบมากที่สุดไปจนกระทั่งน้อยที่สุด วันนี้ขอถาม ถามอาคเน
ครับ
อาคเนลองเรียงเอาสามอย่างสามอย่าง
ครับครับว่า สามอย่างเหรอครับ
เออ ข้างหลังนี่อนาคตเป็นอยากมีแฟนสวยๆแบบนี้อ่ะ
ใช่ครับแบบนี้แหละครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
เหรอ ขาวหมวยสวยอึ่งไปป่ะ
<laughs>
อ้าวเขาเดินตามเราน่ะมาผู้หญิงก็เดินตามเรา
ครับขอแค่ดูดีก็พอ ก็สามอย่างครับ
เออสามอย่างจากมากที่สุด
ถ้าให้เรียงจริงๆอันดับแรกถ่ายรูป
อยากทำอะไร ชอบอะไร
อย่างแรก อันดับหนึ่งชอบถ่ายรูปสุดแล้ว
อืม ก็เป็น นักกล้อง มีอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับการถ่ายรูปในแบบอ่ะไม่ใช่เด็ก ถ่ายแบบอ่ะถ่ายแบบก็คือยังต้องเป็นนางแบบในแบบ อืม อันที่สองเออเราก็ ถ่ายรูปในงานกิจกรรมโรงเรียนบ่อยๆนี่นะเออก็ดีแล้ว ทำในสิ่งที่ชอบ อันที่สอง
อ่า โห
ที่สองชอบทำอาหาร ชอบเดินเที่ยวท่องเที่ยว
อ่าชอบไปเที่ยวอะ
อ่าชอบไปเที่ยว เที่ยวที่ต่างประเทศหรือในประเทศ
อ่าเที่ยวทุกที่ครับ
อ่าทุกที่เพื่อเพื่อหาสิ่งแปลกใหม่
นะครับชอบไปคนเดียว
เอาสองอย่างพอแล้วกันสองอย่างชอบมากกับชอบน้อยแล้วกันเนาะ
ครับ
อยากถามต่ออาคเนย์คิดว่า ใครที่จะมีอะไร ความคิดแปลกๆในห้องเรา ไรบิน หรือใคร คุณยังไม่ค่อยรู้จักห้องเราเลย
ความคิดแปลกๆในห้องเราอะครับ
อืมเออใคร ใครที่มีความคิดแปลกๆในห้องเราครูก็อยากจะรู้ว่าเขาชอบอะไร
ให้ อ๋อ คนนี้แน่
ดูซิว่าเขายังอยู่ในจอเราไหม
ๆเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ผมเห็นผมดูจากสายตาของแต่ละคนแล้ว ผมคิดพินิจ
<laughs> ไม่อยากให้ถึง
วิเคราะห์ได้แล้วว่า
ไม่อยากอ้างอิง
ใช่คนนี้แน่
ใครเอ่ยจะตรงกับครูไหม แย้มแย้มมาก่อนชายหรือหญิง
ๆกันนะ อ่ะ เอาผู้หญิงดีกว่าเอาผู้หญิงดีกว่าผู้ชายตัดทิ้งไป
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงงั้นไม่ตรงใจครู ใครนะ ใครอะไรใครที่ชอบอะไรแปลก
คนที่ดูลึกลับ คนที่ดูลึกลับที่สุดของผู้หญิงผมมองว่าเป็นนัชชา
ๆลึกลับขนาดนั้นเลย
ใช่ครับดูเขาดูลึกลับมาก
เออ ใครเร็ว เดี๋ยวไม่ได้ทำแบบฝึกหัด
นัชชานัชชา
เขาอยู่ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
นัชชาอยู่อะ
อยู่แล้วส่งเสียงด้วยชอบมากที่สุด
อยู่ค่ะ
โอเคชอบมากที่สุดคือ
นอนค่ะ
โอ้ระวังอ้วน แล้วมันมีอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับการนอนไหมเนี่ย เขาบอกว่าชอบชอบอะไรอนาคตก็จะทำอาชีพนั้น มีอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับการนอนไหมเนี่ย ยกตัวอย่างดิ นอนแล้วได้เงิน
ไม่ทราบค่ะ
เออ อย่างนั้นต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนความชอบแล้วแหละอ่ะอันที่เอาที่สองอ่ะอันที่สองเผื่ออันที่สองจะเป็นอนาคตเรา
อ่านการ์ตูนค่ะ
อ่ะอ๋ออาจจะเป็นนักเขียนการ์ตูนก็ได้อนาคต โอเค เพราะฉะนั้นเรามาดูหน้าสิบกันเลยดีกว่า หน้าที่สิบนักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกลงในช่องที่นักเรียนชอบอ่ะแต่เดี๋ยวก่อน กิจกรรมที่ชอบทำนักเรียนต้องบอกก่อนโอ้โหเขามีต้องสิบกิจกรรมเนี่ยนักเรียนนักเรียนเอาแค่ห้ากิจกรรมพอ เขียนกิจกรรมที่ชอบในช่องว่าง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่เกินหนึ่งปี และพิจารณาว่างานที่ชอบทำนั้นเกี่ยวข้องกับสิ่งใด โดยขีดถูกเครื่องหมายให้สัมพันธ์กัน อย่างเช่นชอบทำอาหาร ชอบอาอาหาร เพราะฉะนั้นนักเรียนจะไปขีดถูกช่องอะไรฮะ อาหาร อาหารก็วัตถุใช่ไหมชอบทำอาหารก็เป็นวัตถุ ชอบท่องเที่ยว ชอบท่องเที่ยว ท่องเที่ยวถือเป็นอะไรดีอะท่องเที่ยว ท่องเที่ยวก็อาจจะไปเรื่องของบุคคล
ความคิด
เพราะว่าได้ไปพบปะบุคคลใช่ปะที่ต่างๆ
เอา
ชอบอืมนั่งอ่านหนังสือ นั่งอ่านหนังสือเป็นความคิดไหมเพราะว่าพออ่านแล้วเราก็ต้องคิดวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไอเดียก็ช่องความคิด แล้วถ้าตัวเลขล่ะคะข้อมูลข้อมูล คือชอบสะสมสมมติว่าชอบสะสมสแตมป์ชอบสะนักเรียนจะบอกว่าสะชอบสะสมเงินทองนะเพราะครูก็ชอบ ไม่ห้ามห้ามบอกว่าชอบสะสมเงินนะใครๆก็ชอบนั่นแหละแต่มีไม่เท่าไหร่ก็ใช้ใช่ปะนี่แหละอ่าลองเขียนมาห้าข้ออันนี้นะทำไปเลยนะครูไม่รอนะคะ มาหน้าสิบเอ็ดเลยครูยกตัวอย่างแล้วใครไม่เข้าใจถามเลย ถ้าชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหมชอบเราก็เขียนว่ากิจกรรมครูขอแค่ห้าเองนะไม่ต้องเอาสิบชอบปลูกต้นไม้ สมุนไพรผักสวนครัวอย่างเงี้ย มันก็คือสิ่งของวัตถุใช่ไหมครูก็ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ช่องวัตถุสิ่งของเนี่ยแหละแล้วก็ลองนับดูใช่แค่นั้นเลยค่ะ ต่อไปข้อหน้าสิบเอ็ดสรุปประโยชน์ที่จะมาเป็นประโยชน์สาระสำคัญที่จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองก็คือคลายเครียดใช่ไหมแล้วก็เพลิดเพลิน หรืออาจจะได้ผลผลประโยชน์จากสิ่งที่เราปลูกอย่างเช่นผลไม้ดอกไม้แล้วเราได้ชื่นชมกับความงามของมัน หรือว่าชอบทำอาหารก็คือได้ฝึกฝีมือได้ทำอาหารอร่อยอร่อยกินอย่างเงี้ย ทำในสิ่งที่รักทำทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ชอบเขาบอกถ้าทำอย่างจริงจังสม่ำเสมอมันก็ไปเป็นอาชีพในอนาคตเราได้ นี่ก็คือกิจกรรมที่หมดไปนะคะ ต่อไปครูผ่านได้ไหมคะเนี่ย ผ่านนะ อันนี้ของเก่า
ผ่านครับ
ต่อไปกิจกรรมเงาจากแสงตะเกียง คือมันมืดไงนักเรียน แล้วก็แสงตะเกียงเนี่ยมันจะส่องสว่าง แม้ในความมืด แต่ตะเกียงมันก็ช่วยให้สว่างมองเห็นสิ่งของใช่ไหม มันไม่ใช่กลางวันที่มีแสงแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์นั่นก็สว่างจ้าใช่ไหมแต่อันนี้เขาพูดถึงเปรียบเสมือนว่าเมื่อเวลาเรามืด เราคิดไม่ออก มันอาจจะมีจุดนิดนึงที่ช่วยให้เราได้ความคิดมาทำนองนี้ อ่ะ ให้ดูหน้าสิบสาม หน้าสิบสามเงาจากแสงตะเกียง เป้าหมายคือ ให้นักเรียนเข้าใจตัวเอง แล้วก็สนใจว่าตัวเองชอบทำงานอะไร มันจะทำให้ไปสู่อาชีพอีกนักเรียน คือกิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยเขาจะเน้นให้นักเรียนรู้ตัวเอง เข้าใจตัวเอง แล้วค้นหาสิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยเพื่ออนาคตก็คืออาชีพ หรือเป้าหมายหลักๆก็คือ ภารกิจในอนาคตก็คือทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้ เขาบอกว่าในโลกนี้มีหลากหลายชนิดงานแต่ละต่างงานแต่ละชนิดก็แตกต่างไปขึ้นอยู่กับความสนใจของแต่ละคน นักเรียนเคยคิดไหมทำไมว่า ทำไมหมอ ทำไมมีคนเราชอบบางคนชอบเป็นหมอ มีมีเพื่อนเรานะรุ่นพี่อ่ะเขาบอกว่าเขาชอบเป็นหมอ อยากเป็นหมอ อนาคตอยากเป็นหมอ แต่เขาบอกว่าเขาไม่กล้าเห็นเลือด เห็นเลือดแล้วเขาจะเป็นลม เออ อย่างนั้นก็หมดสิทธิ์เป็นผู้หญิงอะค่ะรุ่นพี่ๆอะแต่ไม่รู้ตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกัน ไม่รู้ว่าเขาจะไป เขาไปเรียนต่ออะไร เขาบอกว่า อยากเป็นหมอ แต่ว่าหนูกลัวเลือด ก็ไม่รู้แหละ เออครูขอถาม พวกเรามีใครได้ฉีดยาวัคซีนโควิดกันหรือยังพ่อแม่พี่น้อง นะ มีบ้างหรือยัง
บ้านหนูจองแล้วอะค่ะ
พวกครู เหรอจองจองแล้วได้เมื่อไหร่คะ
ได้วัน ไม่แน่ใจว่าปลายเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้า
อืมของครูนะ กรกฎา วันที่หนึ่งแล้วเขาก็มาเปลี่ยนเป็นวันที่สองอีกแล้ววันนี้มาสเตอร์ลือศักดิ์ให้ให้พวกครูเนี่ย เอ่อลงทะเบียนกลุ่มเลยอ่ะเป็นกลุ่มคณะก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เห็นครูแอดบอกว่าเขาไม่ให้แต่วันวันจันทร์เนี้ยมาสเตอร์ลงไลน์มาบอกว่าให้ครูรีบลงกันทะเบียน ก็ขอให้ได้ความจริงฉีดกันเป็นกลุ่มคณะก็ดีนะ เราจะได้แบบเหมือนมีเพื่อนอุ่นใจด้วย ก็ขอให้ครอบครัวของ นักเรียนของลูกศิษย์ครูทุกคนเนี่ยแคล้วคลาดจากโควิด เพราะมันบ่อน มันบ่อน หัวใจทำลายจิตใจทำลายอาชีพ งานเงินอะไรทุกอย่างเลยอ่ะเศรษฐกิจแย่เลย ไม่ว่าจะเดินห้างเดินตลาดนะคน แทบจะไม่ค่อยกล้ากันเลย พวกแม่ค้าก็คือทุกคนเห็นใจซึ่งกันและกัน เศรษฐกิจตัวเดียวนะตอนเนี้ย มีครูเคยอ่านอ่านเจอเขาบอกว่ามันเหมือนทำนายนะบอกว่า จะหมดโควิดจะหมดปีหกห้า ครูก็ไม่รู้จะหมดจริงไหม ปีหกห้าอย่างนี้เราไม่เรียนออนไลน์กันหนึ่งปีหรือเปล่าวะเนี่ยนะ เทอมนี้ครูก็ไม่อยากให้เรียนจบเทอมนะครูก็อยากให้มันเจอกัน อืมอ่าทีนี้ครูพูดมากเดี๋ยวมันจะหมดเวลาหน้าสิบสามครูกะว่าเข้าแนะแนวแล้วครูจะไม่พูดมากนะเนี่ย ในหน้าสิบสามนักเรียนเขียนเลยค่ะ ติ๊กในสิ่งที่ชอบ กับไม่ชอบ อย่างเช่นข้อหนึ่งงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกลเครื่องกลึงเนี่ยครูก็ไม่ชอบ ตัดสิ่งต่างๆแล้วประกอบเข้าด้วยกันโดยใช้กาวอ่ะอย่างนี้ยังชอบทำ ข้อที่สามวัดสิ่งของได้ถูกต้องแม่นยำอันนี้ก็ไม่แน่ใจ บางทีก็ไม่ค่อยแม่นยำสี่มือหรือร่างกายอาจสกปรกบ้างก็ไม่เป็นไรเวลาทำงานจักรกล อ่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่ชอบใช่ไหมมือเปื้อนน้ำมันจากอะไรเงี้ย ต่อไปถ้าเป็นงานกลางแจ้งงานกลางแจ้งบางคนอาจจะบอกว่าร้อนไม่ชอบ ใช้เวลาในการเข้าแปลงสวนผักอย่างนี้คุณชอบเลยสนุกกับชีวิตใช้ชีวิตในป่าหรือกลางแจ้งอ่ะครูก็ชอบ ก่อสร้างสิ่งต่างๆให้เป็นผลงานอันนี้ก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างแล้วแต่ความยากของสิ่งของ ทาสีตกแต่งเฟอร์นิเจอร์อันนี้ก็ชอบติ๊กมาชอบไม่ชอบ ต่อไปข้อเก้าถึงข้อสิบสองงานที่ต้องใช้พลังงาน ติดต่อเป็นเวลานานอะไรอย่างเงี้ยอ่านักเรียนติ๊ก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 นะเช็คเช็คดูนะ ถึงหน้าสิบห้าค่ะทำเองให้ถึงหน้าสิบห้า ตอนนี้ทุกคนกำลังมุ่งมั่นอยู่กับการทำทำแบบทดสอบหรือเปล่าไม่ทราบแล้วก็รวมนะ หน้าสิบห้า นักเรียนขอแถม ในหน้าสิบหกและหน้าสิบเจ็ดด้วย มันจะจบกิจกรรมที่สี่พอดี สิบหกกับสิบเจ็ดนะ ย้ำทำให้ถึงหน้าสิบเจ็ดนะลูกหมดกิจกรรมที่สี่พอดี โอเคนะ เพราะว่าเมื่อกี้ครูเห็นอีกสัก ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ เดี๋ยวมันจะดับวูบแล้วครูก็ไม่อยากให้มันดับวูบโอเคแล้วเออโอเคแล้วกันถึงหน้าสิบเจ็ดนะคะทุกคน ก็ทุกครั้งที่เจอกันครูก็ขอให้หนู เอ่อนักเรียนทุกคนลูกศิษย์ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แข็งแรงนะ แล้วก็มีเงินใช้ไม่เดือดร้อน ขอให้แคล้วคลาดจากโรคภัยนะลูก โอเคนะคะ ขอให้มีโอกาสได้มานั่งพบนานๆนะไม่ใช่อยู่กันสองวันเหมือนทำอะไรนะเรียนซัมเมอร์เรียนสองวันปิดโควิดแย่มากเนาะโอเคค่ะ stop แล้วนะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ